หอยค่ะ สาธิตบอกกินหอยแล้วเลี่ยนนะคะ อันนี้หอยอีหยังนี่ หอยอีหยังเนี่ยเนี่ยสาธิตรู้จักปะเนี่ย
อืม มันคือหอยสองขาเลย
ไปใส่ม้าก็ไปใส่ม้าก็
ให้ผู้น้องหา
ฮะ
บ้านนอนนี่ยังไง
สวัสดีสาธิต ไปนอนอยู่สีเมืองไหม
วันนี้
โอ้โห ไปหาสี่หาเซิงมาสั่นเมื่อกี้พี่โจถาม ไปใส่ม้าสาธิตบ่เห็นหน้าเห็นหนวด สาธิตแล้วว่าต้องสายสี่ได้เนี่ย ไปหาสี่หาเซิงนั่นตัวมาสั่น เอฟซีถามหาแตกตึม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 อยู่ ไปใส่ม้าใส่นั่น ไปนอนอยู่สีเมืองไหมจากเมื่อ
สองคืนนะ
สองคืน
เย็น
สองคืนเลยเตี๋ย
ให้ผู้สาวมาส่ง
เดี๋ยวให้เขามาส่ง
อืม
เสียไปเอาเมียทางสีเรื่องใหม่เหมือนกัน
อ้าวสาธิต หลังจากที่ ไปสี่ลายมือ <laughs> อย่าล้มอย่าล้ม <laughs> ก็เอาช็อกโกแลตมาให้กินค่ะในตู้เย็นเอาช็อกโกแลตมาให้กิน ช็อกโกแลตมาให้กินเด้อค่ะเด้อนี่
โอ้ยแข็ง
ฮะมันแข็งคืออย่างนี้
โอ้ยแข็ง
หอย หอยแครง เมื่อวานนี่ก็มาได้กินหอยมื้อนี้ก็กินหอยอีกแล้วเป็นไงแซ่บบ่ต้องเลี้ยกันบ่เนี่ย
แบบ
ไปใส่มาก็บอกให้ฟังดูให้ เอฟ ซี ฟังดู ไปบ่เห็นหน้าเห็นหนวดไปเป็นเดือนเนี่ย
ไป ไปอยู่ผู้สาว
ไปอยู่กับผู้สาวโอ้ย เอฟ ซี สิบ่ฮ้องไห้ซะบ่ เว้ามาได้จังใดไปอยู่กับผู้สาว
ไปอยู่ด้วยข้าว
ไปอยู่ชั่วคราว อ๋อไปอยู่เท่าละเท่าไหร่จากชั่วโมง หรือว่าจากสามสี่มื้อ
เหนื่อยเหนื่อยขึ้น
แต่ละคืน <laughs> ผู้สาวคือใจดีแท้ให้อยู่แต่ละคืนนึงเนาะ นี่ช็อกโกแลตค่ะตั้งแต่พุ่นละ เอฟ ซี เพิ่นส่งมาให้ เป็นนั่นรูปหอยนะคะเพิ่นว่าสาธิตมากิน <laughs> จะมาเคี่ยวอหย่างหยิบขึ้นมาดิมาเคี่ยวหอยอหย่าง <laughs> สาธิตชอบเคี่ยวหอย
ผม ผมชอบกินหอยนะครับ
อะไรนะ
ผมชอบกินหอย
<laughs> โอ้คักอยู่คักอยู่ มื้ออื่นไปน้ำเสียปุ๊ป่ะนี่
ไปไหน
ศรีสะเกษ โอ้มื้ออื่นวันเสาร์จะไปบ่ได้
ไปไปยัง
เป็นวัด
ไปยัง
รามินนี่
งานบ้านลามิ้นงานงานนี่หยังบวชน้องซ้าย
ไปแรงตัวบ่ลำ
ไปแม่นไม่ได้ยังอ่ะ
นี่ สวัสดีค่ะเสี่ยปุ๊ ใส่เสื้อเหลืองเนี่ย โอ้ขี้โผ เล่นฮูลาฮูปไปยังวันนี้เธอ
ตอนเช้าอย่างเดียว
โอ้คือคาเมลไว้เนี่ย
ตอนเช้าอย่างเดียว
อืม
กิน
เอาเอิ้นเอิ้นแทนกินนะแทนแทนแทนมากินหอย
นี่ครับ
กิน
กินแล้วครับเต็มกินเขียวครับ
กิน
ติดแก้ว
กินกินหอยแบบมันเดียน
กินหอยแบบนี้มันเลี่ยนเด้หาเจ้ามาจำไหม หาเจ้ามาจำไหม
หวานนะ
มันบานหลายนะคะมันบานเนี่ยภาภาษาภาษาเอ่ออุบลเด้อค่ะเด้อเพิ่นบ่ได้ว่ามันหวานเนี่ย มันหยังก็ มันหยังก็ ภาษาอุบลว่าไหนก็เนี่ย
มันเดียนเนี่ย
ฮะมันมันมันหวานนั่นล่ะเอาว่างไหนอุบลว่าว่างไหน
มันเดียน
มันเลี่ยน หอยค่ะสาธิตบอกกินหอยแล้วเลี่ยนนะคะ อันนี้หอยอีหยังเนี่ย หอยอีหยังเนี่ยเนี่ยสาธิตรู้จักปะเนี่ย
อืม มันคือหอยสองขาเลย
คักดอกได้ข่าวว่าช่วงนี้เพิ่นไปกินบ่อยอยู่ได้หอยหอยสองขา ป้องกันโควิดอยู่บ่ล่ะ เออ
ครับ
ป้องกันโควิดอยู่บ่ ก็ยิ้มหน่อยยิ้มใหญ่ให้แล้วบัดเนี้ย ฮะ ป้องกันโควิดอยู่บ่
น้องเพื่อนนี่จัดแบบไปแบบเต็มอิ่มเลยบ่
นอนหลับอีกนี่จังได
อิ่มบ่
นอนหลับ
<laughs>
เมาเออ
นอนหลับนะคะนอนหลับ
บ่ได้กินเลย
พี่นัดไว้
กินอยู่
อ๋อ
พี่นัดไว้ คือลักหนีไปกินก๋วยเตี๋ยวจังสั้น
ฮะ
พี่นัดไว้เมื่อเช้านี่คือลักหนีไปกินก๋วยเตี๋ยว
บ่แม่นน้องอยู่ เพื่อนน้องอะ เพื่อนน้องอะ เพื่อนหนูก็อยู่บอกนะ
อืมบอกว่าเดี๋ยวน้องเขาสิมาประมาณเที่ยงหรือบ่ายนี่แหละเด้อ แต่ว่าน้องเขาเข้าใจว่า เขาอยู่อำเภอ อำเภอเมืองแล้วบ่ได้เบิ่งเบิดนะนะ น้องน้ำหวาน ตาฮัก
เอองามเลย
งามงามงามน้องน้ำหวานงาม คนผู้งามตาฮัก สาวอำนาจเจริญนะคะ สวยถามเบิ่งถามเบิ่งแทนเบิ่งงามบ่แทน ดอกสาธิตเบิ่งเด้อ
งาม กูกูกูเห็น กูเห็น ทางหลังกู
เห็นอยู่เห็นบ่เห็นอยู่เห็นบ่
เห็นอยู่ใจ
เห็นเห็นอยู่บ่
บ่แม่นทางหลังอ่ะ
ตอนไหนเราไม่ได้เข้ามานี่อีกเด้เราเรามาแต่ตอนแรก
มันมันย่างออกมานี้
โอ้ชอบมันที่สุด
เอาเจ้าคือว่ามาหาล่ะตอนนั้น
ไปกินก๋วยเตี๋ยวเลย
โอ้ยไปกินอย่างซ่าแท้พี่บอกว่าเที่ยงที่ไปกินอีหยังบ่าย
มันมันมีไอ้ขับรถบนนี้เรื่องน้อยว่าในรถ
พี่กลับมาจากหาสาธิตแล้วพี่กลับไปกินด้วยกันก๋วยเตี๋ยวร้านซ่าแซ่บนัวนะ อืม
นี่คือเวลาผมนี่
เอ้าพี่ก็บ่รู้นึกว่าเป็นเจ้าสินอนนั่นตื่นสายๆเนาะ
โอ้ ย
เดี๋ยวสิพาไปกินมื้อหน้าสิพาไปเลี้ยง
หา อาเดินเดี๋ยวมัน มันนอนบ่หลับ
แม่นบ่
นอนกรุงเทพ
บ่นี้มันบ่มันนอนเล่นอยู่หั่นน่ะ
อืม
นอนกรุงเทพ
นอน
นอนดูหามันได้
นี่ F เอฟ ซี ถามหา
ครับ
สาธิตบ่ค่อยเห็น อันลิ้นก็บ่ค่อยได้มันมันเลิกโพดแหมหม้องนั้นน่ะหม้องเจ้าอยู่น่ะ
อืม บ่บ่ บ่มาอยู่นี่ล่ะ
อืม ย่างมาหาหมู่เด้อโทรเอิ้นแหน่เด้อโทรเอิ้นมารับแหน่
ครับ
ให้ไปรับ
ครับ
พี่โจ้ก็ห่วงว่าสาธิตเอ้าบ่เอิ้นไปซักผ้าบ่ซักผ้าอยู่ไสทุกมื้อนี่
ให้หลานเอามาปั่นให้
อ๋อให้หลานปั่น
ตากให้ แห้งยังมา
อืม โอ้ยใส่เสื้อวาสนาคิดฮอดจารย์วุฒิเด้ เบิ่งแหน่เอาแขนออกแหน่ วุฒิกาฬสินธุ์นะคะ อย่าลืมเข้าไปอั่นเบิ่งช่องเราให้เด้อจารย์วุฒินะคะยอดยอดอั่นวิวตกว่าซั่นว่ามีอั่น เอฟ ซี คอมเมนต์มาเข้าไปเบิ่งให้เราให้เด้อจ้ะได้มีรายได้
อืม
นำแหน่ มื้อนี้สิเลี้ยงต้มปลาเด้อั่นสระอยู่หลังบ้านได้ปลาค่ออยู่
โอ้
เบิดแล้วล่ะ
ย บ่บ่มีไม่ อึบเป็ด
อืม
อึบเป็ด
อึบเป็ด
เป็ดดีโลวัว
มื้อเนี่ยติอยู่นั่นติ
ครับ
ป๊าดเจ้าปรุงแล้วบ่น่ะเจ้าเป็นคนปรุงบ่หรือว่าไผเฮ็ด
บ่ บ่ ลูกอบต
อ๋อลูกอบตดอนเอามาให้ อืม
มันบ่มันบ่เป็นคือเก่า
ได้ไหม
บ่
อืม
แต่ไม่กันบ่
อืม
มื้อหน้าเราเฮ็ดแจ่วฮ้อนกินบ่คืออยากกินเด้ เนาะ
เออ
มื้ออื่นเนาะ
มันเอาเนื้อมา
มื้ออื่นเนาะเดี๋ยวอั่นซื้ออั่นแต่น้องหลายมากินมากินนำเด้อสาธิตเด้อเดี๋ยวพี่ซื้อมาจากอั่นสองโล
ครับ
ซื้อเนื้อมาจากสองโลอั่นเฮ็ดกินอยู่นี่
เห็นเดียวผมอ่ะ
เออเฮ็ดแจ่วขมๆ อืมบ่ได้กินโดนแล้ว อั่นใบชะพูเนาะอืมเดี๋ยวเดี๋ยวมื้ออื่นมื้ออื่นเฮ็ดแจ่วฮ้อนกินกัน เอิ้นไอ้จอนนี่มากินนำแหน่เลามักอยู่เดะ
เขา
ครับ
เขาอีเถิดคนละภาค
อืม แต่กี้ไอ้จอนนี่เอิ้นไปกินเรื่อยอยู่
เราเรามากินแกวหอน
เออไอ้จอนนี่เลามากินแจ่วฮ้อน
ขาหลาย
น้องน้องหลาย
ผมมักอยู่
ฮ้อนแรงสาธิตฮ้อนบ่
โอ้ บ่มีหม้องสิอยู่สิเซา
เตรียมตัวรถ
อยู่ได้จั่งใดก็ยังว่าสาธิตนอนในหม้องเจ้านอนน่ะฮ้อนแรง
เออ เออ
เตรียมตัวเฝ้าเตาอบ
เออ
ร้านกาแฟ
โอ้มื้อนี้แฮ่งจัง
มื้ออื่นเย็นอยู่แล้วมื้ออื่น
มันตกมาเออพายุเขาเลย นี่ไกลจะ
ฝนตก ฝนตกทางอื่น
นี่ไกลจะพุ่นฟ้างมือเลยพายุ ระดับเจ็ด
มาอุบลติ
เออถล่มพรุ่งนี้ต้นไปวันนี้มาเซิร์ฟเซิร์ฟดูก่อน
โอ้ยขี้ฝุ่นเต็มนั่นถ่ายไว้อยู่ เดี๋ยวสิลงให้เบิ่งดอกมื้ออื่นน่ะ ถ่ายไปอยู่อุ้ยแต่ญาติหลายค่ะ เอาซิมบ้างเนี่ยหอยเนี่ยเอา เราจะเลือกเลือกกินหอยนะคะเราเลือกกินหอยนะขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยค่ะเด้อเอ้าถึกถึกถึกไหมถึกไหม โอ้นี่หอยนี่เดี๋ยวก็จะไงใหญ่ดี ใหญ่ดีนะคะหอยนี้ใหญ่ดีนะ
อืม
<laughs> อืมเออมันอะไรเนาะ มันบานเนาะมันบานนั่นภาษาดิษ
มันน่ะมันเรียนนี่กินได้นะ กินกินกินได้
หลายบ่ได้
กินกินได้มา
เรียนเอาเจ้ามาจำ
กินได้เนี่ย
เอาเจ้ามาจำสาธิตกับยูนี่ละเด้อค่ะอยู่ฟาร์มสเตย์ไอ้จอนนี่ล่ะก็ไปไปมามาเนาะกับน้าเนาะ ไปไปมามากับยูน้านั่นล่ะ เป็นไงเนี่ยควายหัวใหญ่แล้วบ่
ป่วยกับมูนี่
ถึงเวลายังฮะ
เมื่อบัง
ถึงเวลายัง
อืม
เป็นไร
วิ่งไปหา
บ้านนี้บ้าปูมาเออมูลนี่มา
อึบหมู
มูหน่อย
หมูน้อยอะเตียว เรือจากโตยังไงน่ะ
เนื้อมัน
อืม แล้วจอนนี่เราที่ฉลองกัน สี่สิบล้านวิวอยู่บ่ แสดงอาการ
มันมันมันได้มา
อืม
ผมมองมันได้
นั่งคุยกับสาธิตค่ะ
ใน ยาวยาวนี่นะยาวอ่อนมัน
อืม
ยาวนี่ ยาวนี่มันไหนยังได้
สี่สามสามสิบกว่าล้านเนาะถึงสี่สิบไปยังเหรอ ห้าสี่สิบหรอ
สามสิบสองสามสิบสาม
อืมสามสองสามสามล้านนะคะเด้ออย่าลืมเข้าไปเบิ่งเด้อแสดงอาการไอ้จอนนี่ แล้วก็วาสนาของอาจารย์วุฒิกาฬสินธุ์นี่แหละค่ะ แล้วก็กองจอง ตอกมัดใจของสาธิตเด้อสาธิตตัวสิมีเพลงอีกบ่ ซี เค ที เค เพิ่นมีเพลงใหม่แล้วเด้อ <laughs> ซี เจ ที เค เขามีเพลงใหม่แล้วนะ สาธิตมีหรือยังมี plan หรือยังคะ
เป็นอะไรเองอะไร
ซื้อเพลงบ่ทันได้มีแต่ว่าอย่างโสดแบบแก๋วๆ <coughs> โสดแบบแก๋วๆนะคะ
โดยแมวเอี้ยเกี้ยวแบบนั้นเนาะ
แบบใด <laughs> โสดแบบแก๋วๆแบบใดเนาะให้รูปสาธิตกันนะ ยกหอยมาให้เบิ่งดูสิกินนั่น เอาหอยหรือว่าเอาปลาดาว สาธิตกินหอยนะ เคลียร์อยู่ อืม อ่าหันหน้ามาหล่อๆหน่อยค่ะ
คนก็ เข้าใจเอ็ดเนาะ
อืม <laughs> เขาเฮ็ดขายนะเขาต้องทำน่ารักน่ารักกันตัว ไม่ห่างยังต้องเฮ็ดกับเขาเด้อค่ะเด้ออยู่ข้างหลังพุ่น ก็เป็นผู้ดูแลครอบอันอาหารเรื่องพ่อครัวนะคะ เฮ็ดกับเขาวเก่งไอสาธิตกับไอยังตอกนี่เฮ็ดกับเขาวเก่งหลาย อันเพิ่นนั่นเอาเป็ดมาแล้วบ่ ทั้งคุณได้กินได้เป็ดกับไก่ระวังเป็นเก้าเลยบ่เจ้ากินได้เป็ดกับไก่หลาย
มา ไม่ได้
บ่ย่าน <laughs> บ่ย่านเนาะ เอาคลิปสาธิตมาให้เบิ่งหายคิดถึงค่ะบ่ได้ไปไสดอกก็อยู่ฟาร์มสเตย์เนี่ยลิ้นบ่ค่อยว่างเลยค่ะบางเทื่อนั่นออกไปข้างนอก บางเทื่อถ้าบ่ได้นัดสาธิตไว้นี่เราก็บ่ได้ไปนำเด้ ต้องต้องนัดเราไว้นะคะต้องนัดเราไว้ก่อนต้องแจ้งเรา
เพราะ
เพราะว่าเพราะว่าอีหยังสาธิตเพราะว่าอะไร
ตื่นสวย
ผมบ่พลาดยืนด้วยครับ
ผมตื่นสวย
สาธิตแล้วเรานอนดึก
นอนแล้ว นอนตีสอง ตีสาม
อืมอากาศมันเย็นเนาะ ถ้ายามมื้อเช้าตื่นขึ้นมาตื่นแต่เช้าก็จักสิอยู่หม้องใดมันร้อนเด้ คิดฮอด เอฟ ซี ทุกคนนั่นล่ะเนาะสาธิตเนาะ
ครับ
คือเก่า
เราเรา
เอา สำหรับคลิปนี้ก็เอาให้เบิ้งซ้ำนี่ละค่ะเดี๋ยวมื้ออื่นสิเฮ็ดแจ่วฮ้อนสู่กินเดี๋ยวไปหาสาธิตมากินนำกันเนาะ
ครับ
เอาเอาให้ เอฟ ซี หายคิดถึงนะคะอยู่นี่นะยังอยู่นี่นะครับ
ซื้อแต่เช้า เลือกได้
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะอะไรนะ
บ
ไปซื้อแต่เช้ายังเลือกได้
โอเคอ่ะสวัสดีค่ะพรุ่งนี้เดี๋ยวให้เสี่ยปุ๊เราไปซื้อนะคะ
นี่ครับ ซื้อหนองล่างเอาไปแต่เช้า
เออเอาน้องได้มากินกันเนาะ
กับเสือ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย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 พรุ่งนี้เรากินแจ่วฮ้อนกัน
อยู่ไหนนะพี่ลิน อ๋อ